สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ ADDMOSS Channel นะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอแนวนี้ครับ เราจะพาพี่ๆทุกคนเข้ามารับชมรีวิวคันนี้ครับ Triton สี่ ประตูยกสูงนะครับ ซึ่งรุ่นที่เรานำมาให้พี่ๆได้รับชมกันเนี่ยเป็นรุ่น จี ที Premium นะครับ ตกแต่งจัดเต็มทั้งภายนอกภายในเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยได้มาลองชมเจ้าคันนี้นะครับสำหรับ จี ที Premium เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าแค่ไม่ต้องตกแต่งนะ ตัวรถเนี่ยมีออปชั่นนะครับทั้งความปลอดภัยนะครับ ระบบช่วยในการขับขี่นะครับ แล้วก็ระบบ Entertain ภายในรถยนต์เนี่ยครบเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนด้านหน้าตรงนะครับ หรือตัดกำลังงานเครื่องยนต์เนี่ยก็มีครบเลยนะฮะและที่สำคัญรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวนะครับที่สามารถเตือนนะครับสำหรับ คนนะครับที่จะเดิน ตัดหน้ารถนะครับ หรือเดินข้ามถนนนะครับ ความเร็วเนี่ยที่ความเร็วต่ำนะของรถก็ตัวเซ็นเซอร์นี้ยังสามารถ เขาเรียกว่าเตือนนะครับ แล้วก็เบรกให้กับ ผู้ใช้งานรถคันนี้ได้อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ไม่เสียเวลามากนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับของแถมต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมบอกเลยว่ามีมาฝากให้พี่ๆด้วย รับชมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับ กันก่อนเลยนะ ด้านหน้าตัวนี้นะครับ ตกแต่งนะครับ ด้วยสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ด้านหน้าตัวนี้เป็นชุด อาร์ บี เอส นะครับ ซึ่งจะมีไฟ daylight นะครับ ติดตั้งมาให้กับสเกิร์ตชุดนี้ด้วยนะครับ เพิ่มความสวยงามด้านหน้านะครับ ตัวลายของ อาร์ บี เอส เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสีดำสีเทานะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีแดงด้านล่างแบบนี้ที่พี่ๆทุกคนได้เห็นกันเลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับ เดิมๆเขาจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ตกแต่งฝากระโปรงด้วยโลโก้ไททันนะครับ ก็เป็นที่นิยมของพี่ๆที่ นิยมแต่งรถในรุ่นนี้กันอยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นครับ ตัวรถนะครับคันนี้เรายังเพิ่มในส่วนของตัวครอบไฟด้านหน้านะครับ แล้วก็ครอบไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ซึ่งมันก็จะเข้ากันกับตัวกระจังหน้ารถ คันนี้อยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอครับ มาที่ด้านข้างนะ ด้านข้างตัวนี้ตกแต่งด้วยซุ้มล้อนะครับ สีดำด้านนะฮะ มาพร้อมหมุดสีเงินแบบนี้นะครับ เพิ่มความโดดเด่นของตัวรถนะครับ เพราะว่าคันนี้เราได้ทำการติดตั้งล้อแม็กเข้าไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ซึ่งล้อแม็กชุดนี้ก็นิยมนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถสี่ประตูยกสูงมากๆเลยนะครับ สำหรับล้อแม็กนะครับที่ตกแต่งคันนี้เนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กลายใบไม้นะครับมาพร้อมกับยาง Monster นะครับซึ่งจะเป็นยางที่มีความหนานะครับ สามารถใช้งานได้นานนะครับแล้วก็เป็นสไตล์ออฟโรดนะครับตกแต่งให้ คันนี้เนี่ยมันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับด้านข้างเราก็เสริมคิ้วกันศาสตร์ข้างนะครับแล้วก็ติด กันรอยมือจับที่ประตูเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านบนนะครับที่เราเห็นหลังคาตัวนี้จะเป็นราวหลังคาสีดำนะครับตกแต่งเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับทำให้รถเนี่ยมันดู สปอร์ตมากขึ้นนะครับน่าใช้มากขึ้นนะครับ เท่านี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับสำหรับ โปรโมชั่นรถในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างว่ามีอะไรตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปดูครับและที่ด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังของ Triton คันนี้นะฮะเราเปลี่ยนมุมมองมาดูที่ด้านหลังกันนะครับสังเกตว่าตัวรถมีความสวยงามมากๆนะฮะเพราะว่าสีขาวเนี่ยตกแต่งกับสีดำยังไงก็สวยแน่นอนนะครับซึ่งด้านหลังนะครับเราก็จะตกแต่งด้วยตัวครอบไฟท้ายสีดำเงาแบบนี้เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับส่วนตัวกันชนหลังของรุ่นนี้นะครับที่เป็น Triton รุ่นใหม่เนี่ย จะเป็นสีดำเงานะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับ ครอบกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งแล้วก็มือจับประตูนะครับรวมไปถึงตัวนี้ด้วยนะครับกันชนท้ายนะครับแล้วก็มือจับด้านท้ายรถกระบะแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ด้านหลังติดมาจากโรงงานเนี่ยสี่จุดด้วยกันนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นยังไม่พอนะตัว ไทรทันรุ่นนี้นะครับ เรามีตัวผ่อนแรงนะครับที่ด้านหลังแบบนี้มาให้ด้วยอ่าเป็นโช้คนะครับ ติดตั้งมาให้กับไททันรุ่นใหม่ทุกรุ่นเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสี่ประตูยกสูงนะเป็น Mega Cab ก็มีให้นะครับรวมถึงภายในเนี่ยก็จะมี wireless charge มาให้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหาอยู่ตัวนี้คุ้มมากๆเลยแล้วก็ยังเป็นโปรโมชั่นแถมฟรีให้กับลูกค้าอยู่ด้วยนะครับ ด้านหลังก็ติด liner นะครับสวยงามแบบนี้ปกติเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นภายนอกภายในนะครับด้านหน้าและด้านหลังนะครับด้านข้างให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆเข้าไปดูด้านในกันด้วยนะครับให้ครบถ้วนไปเลยนะครับว่า คันนี้มีเพิ่มเติมอะไรเข้ามาบ้างแล้วก็ ออปชั่นรถที่มาจากโรงงานมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างครับเดี๋ยวตามไปดูเลย
ผมและอย่างที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าคันนี้เป็น Triton ที่มีออปชันเยอะมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าภายในนะครับ ปุ่มต่างๆนะครับก็จะมีเพิ่มมากขึ้นเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะไล่เรียงไปทีละอย่างนะครับ อันดับแรกเลยคือตัวกระจกมองหลังตัวนี้เพิ่มเป็นตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็ ระบบไฟด้านบนก็จะ แปลกตาออกไปนะครับก็จะเป็นใช้แบบกดแบบนี้นะครับแล้วก็มี ปุ่มเปิดปิดนะครับสำหรับแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับที่หลังคานะมีเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับเป็นตัว จี ที Premium หน้าจอก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแน่นอนว่าระบบแอร์จะเป็นระบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือตัวรถจะมี Wireless Charger มาให้ที่ด้านนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดให้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ คันนี้ยังมีระบบเตือนจุดอับสายตานะครับ Blind Spot Warning ติดตั้งมาให้รถคันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าที่สำคัญคันนี้จะไม่มี Paddle Shift ที่พวงมาลัยนะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้เป็นที่ ฐานเกียร์เหมือนเดิมแทนปกตินะครับ แต่ว่าฟังก์ชันที่พวงมาลัยก็มีครบเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่ ปุ่มรับสายวางสายนะครับ ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงในรถยนต์นะครับ แล้วก็ปุ่มเรียกกล้องมองภาพรอบคันเข้ามาดูนะครับ ติดตั้ง Cruise Control มาให้นะครับ แต่ว่าคันนี้ยังไม่เป็น Adaptive Cruise Control นะ ยังเป็น Cruise Control ธรรมดาอยู่ นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของตกแต่งเราก็ตกแต่งเพิ่มเติมก็คือจะเป็น ถาดแท้ของ Triton นะครับ ซึ่งเป็นถาดหลุมนะ ก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานให้กับลูกค้านะครับทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ และไม่ส่งกลิ่นเหม็นด้วย แล้วก็ติดกล้องบันทึกหน้าจอเอ่อหน้ารถให้แบบนี้นะครับ ตัวรถมีกล้องรอบคันก็จริง แต่ว่าไม่สามารถบันทึกได้นะฮะได้แค่เรียกกล้องนะครับ เข้ามาดูเวลาที่เราถอยจอดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ตัวเบาะเองก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ ส่วนเบาะที่ผมนั่งเนี่ยก็จะสามารถปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะครับ แค่นี้นะครับ ฟังไปก็คุ้มแล้วนะครับ กับราคาที่พี่ๆได้จ่าย นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมีของตกแต่งเต็มด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ถ้ามาตกแต่งแค่นี้นะครับ มันจะธรรมดาเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าผมจะมีอะไรเพิ่มเติมมาให้กับพี่ๆนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ท้ายคลิปเลยครับ ตามไปเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งที่เรามารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันในวันนี้นะฮะหวังว่าจะถูกใจพี่ๆหลายๆคนนะฮะและอย่างที่บอกไปครับ วันนี้เราไม่ได้มาชุดแต่งแค่นี้นะเรายังมีเพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยนะครับ เพื่อความพิเศษนะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูในช่อง YouTube ของเรานะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทราบรายละเอียดที่เราตกแต่งเพิ่มเติมนะครับผมขอแนะนำ คันนี้ก่อนนะครับ จี ที Premium คันนี้ฮะราคา หนึ่งล้านสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับได้ออปชั่นเต็มๆแบบนี้นะครับมีทั้งระบบความปลอดภัยนะครับแล้วเราก็แต่งออฟโรดให้ดูสวยงามขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใครบอกว่าคันนี้มันแพงไปนะครับตอนนี้ฮะ Triton โมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ธรรมดาราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าก็สามารถแต่งแบบนี้ได้แล้วนะครับส่วนเกียร์ออโต้เนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเบาะหนังเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปทำเพิ่มเลยนะครับ สามารถ เอารถออกไปขับเท่ๆกันได้เลยนะครับและที่โปรโมชั่นที่ผมมาฝากพี่ๆวันนี้ครับอย่างที่เห็นว่าวันนี้เราแต่งเป็นแบบออฟโรดเข้ามานะครับเพราะนั้นมันจะขาดบางอย่างนิดหน่อยนะครับซึ่งสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วสนใจนะครับทักเข้ามาที่ Line ด้านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะเพิ่มตัว roll bar เข้ามาให้นะครับที่ด้านหลังเป็น roll bar เหล็กนะครับแล้วก็สำหรับใครนะที่ติดตามช่องเราอยู่แล้วก็จะมีแถมฟรีนะครับสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถนะครับ ทุกลวดลายนะครับตัวนี้เราแถมฟรีให้ทั้งหมดเลยนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ คันนี้ครับ ใครที่สนใจนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ ศูนย์จุดหกเก้า บาท โทษนะฮะ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ สำหรับใครที่ต้องการนะครับ รีบเลยครับ ตอนนี้ เรายังมีรถพร้อมส่งมอบให้กับพี่ๆทุกคนเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับ ที่เราเอามาฝากกับพี่ๆทุกคนในวันนี้ครับ และก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันถึงช่วงสุดท้ายก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ